สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับพี่น้องก็ นี่แหละครับ วันนี้ก็มาบ้านพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดยโสธรอำเภอป่าติ้วนี่แหละนะครับ บ้านโนนลัง ตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรอันนี้ก็เป็นบ้านผมนะพี่น้องนะครับ ก็เก่าๆอย่างนี้แหละนะครับ อยู่ตามมีตามเกิดนะครับ อยู่พอได้หลบแดดหลบฝนไปพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านแม่อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นควายนะครับ ที่แม่เลี้ยงไว้ก็มี3ตัวนะครับ อันนี้คอกควายนี่ก็เนี่ย ต่อมาจากคอกแพะพี่น้องนะครับ เมื่อก่อนน้องชายผมเลี้ยงแพะเนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนเขากระแสดีมากนะครับ เนี่ย ขายกันตัวละ 20,000 30,000 ตัวเท่าอัน ตัวใหญ่กว่าหมาบ้านเฮาจักหน่อยพี่น้อง ขายตัวละ 2-3 หมื่นผมมาคิดดูแล้วมันก็เป็นแค่กระแสนะครับ เป็นการปั่นราคานะครับ อันนี้จะมาเล่าพี่น้องวิธีไอ้ เกี่ยวกับไอ้ นี่แหละ บางคนน่ะจะมาอยู่บ้านนี่มาทำเกษตรนี่ แต่สมเกษตรอะไรทุกวันนี้เกษตรโคกหนองนาเหรอเมื่อก่อนมันไม่ใช่โคกหนองนานะครับ จะมาเล่าประวัติความหลังตอนเป็นเด็กให้ฟังพี่น้อง หน้าที่นาผืนนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแปลงใหญ่ตอนนี้ปลูกมันสำปะหลังอยู่นี่ครับ เนี่ย เมื่อก่อนมันก็จะเป็นร่องน้อยๆพี่น้อง เป็นร่องเล็กๆนะครับ แล้วก็ พอดีว่า ตอนนั้นพ่อผมเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ก็มีงบประมาณ มาให้นะครับ พัฒนาชุมชนหรือว่าเกษตรนี่แหละนะครับ ว่า ให้ทำ ตัวอย่างแปลงตัวอย่างก็คือ สมัยก่อนเขาเรียกว่าไร่นาสวนผสมพี่น้องก็เอารถไถมาปรับพื้นที่จากนาเล็กๆนี่ก็เป็นหน้าธงใหญ่เห็นบ่ แล้วก็ มีขุดบ่อพี่น้องตรงที่มือผมชี้ไปนี่มันไม่ไกลนะครับ ก็ เป็นบ่อนะครับ มันก็จะเป็นโพนสมัยก่อนมันจะเป็นโพนมีต้นบักพิพวนนะครับ อยู่ตรงนั้นน่ะต้นบักพิพวนนะครับ แล้วก็จะมีต้นบักยางอ่ะที่ลูกเหลืองๆนะครับ แล้วก็มียางขาวๆนะพี่น้อง นะครับ คนอีสานนี่เขาจะรู้ดีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้พี่น้องนะมันก็จะมีน้ำสร้างนี่น้ำสร้างเห็นมั้เนาะ FC ผม นะครับ มีน้ำสร้างแล้วก็มีโพนอยู่หันอีกพี่น้องนะครับ สมัยก่อนน้ำสร้างตรงนี้นี่พูดถึงความเป็นเด็กหน่อยเนาะพี่น้อง ใครที่มาจากกรุงเทพนะครับ ช่วงสงกรานต์นี่ ผู้สาวผู้บ่าวนี่มันก็สิมีคันแทนาอยู่นี่เนาะนี่นะครับอยู่แถวๆนี้จะมีคันแทนาคันบักใหญ่เลย ก่อนที่จะมาทำเป็นไร่นาสวนผสมเนี่ยก็จะมีคันแทนา ลงไปตรงนั้นก็จะเป็นบ่อพี่น้องไผมากกับม่านตักน้ำสางนี่แหละพี่น้อง ไปอาบ เอารถใส่โอ่งไปพี่น้อง มันก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนั้นนะครับ หรือบางทีผมก็มาตักแล้วก็อาบตรงนี้เลยนะครับ ชีวิตมัน สมัยก่อนเนี่ยมันมีความสุขหลายพี่น้อง นะครับ มีความสุขมากๆ คือไม่ได้ วุ่นวายกับโลกเหมือนสมัยนี้พี่น้อง ไม่ได้วุ่นวายกับ รายจ่ายอะไรขนาดนี้พี่น้องนะครับ ไม่มีเงินมันอยู่ได้นะครับ สมัยก่อน สมัยเนี่ยมันอยู่ยากพี่น้อง เอาจะมาเล่าพี่น้องเขาเรื่องบัตรที่นี่ ก็คือพ่อผมเป็น ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับมาทำไร่นาสวนผสมแปลงตัวอย่างให้กับชาวบ้านเบิงพี่น้อง คือ ก็มีต้นกล้วยมาให้นะครับหลายพันต้นนะพี่น้องแล้วก็มีต้นบักซีดาต้นบักม่วงนะครับก็ปลูกกันเต็มเลยพี่น้องนะมันก็จะมีคันคูอยู่ตรงนั้นเห็นไหมต้นไม้นะก็จะเป็นแดน คุณคู่มันยาวไปฮอดพุ่นพี่น้องพุ่นดูนะครับสมัยนั้นใช้เงินอยู่ประมาณ 80,000 บาทนะครับในการปรับปรุงแล้วก็ทั้งต้นไม้นะครับต่างๆนะครับ มาปลูกนะครับ นี่เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะโอ้คันใหญ่มากพี่น้องนี่มีต้นบักฮุงนะครับปลูกเป็นแถวเลยนะครับตรงนี้ คันใหญ่แต่ว่า นานๆไปมันก็จะเล็กไปดินมันก็ไหลลงไปน้ำนะครับ คือพี่น้องจะเล่าให้ฟังว่านะครับการทำเกษตรเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูนะพี่น้องมันก็จะเหมือนในเราลงทุนค้าขายนี่แหละนะครับคือต้องมีการดูแลมีการจัดการมีการขายออกขายเข้าคือกันพี่น้อง มันไม่ได้สวยหรูบอกว่าจะมาทำโคกหนองนาหรือว่าทำเกษตรเนี่ยแบบพอเพียงนี่มันก็จะยากหน่อยพี่น้องเพราะว่าอย่าลืมว่า เราก็จะต้องมีรายจ่ายต่อเดือนนะครับในการดูแลแต่ละครั้งมันก็ต้องมีรายจ่ายนะพี่น้อง น้ำที่จะมาลดเนี่ยคือจะเป็นน้ำประปาไหมหรือว่าน้ำที่บ่อเราน้ำที่บ่อเราก็มีค่าไฟไหมหรือค่าน้ำมันในการปั่นน้ำขึ้นมา พี่น้องจะมาตักน้ำหดนี่บ่ได้เด้นะครับ มันก็ไม่ไหวนะครับ นี่แหละพี่น้องผมเลยมาให้ดูความหลังตั้งแต่เป็นเด็กนะผมจะบอกว่าทำเกษตรแล้วมันยากนะครับนี่แหละ ขนาดทำสมัยก่อนนะเนี่ยรายจ่ายยังไม่เยอะนะครับยังไปไม่รอดเลยพี่น้องบอกผิดขอโทษนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันก็ต้องมีคนดูแลพี่น้อง นี่แหละก็ต้องจ้างเขา ต้นไม้มาปลูกก็ต้องจ้างเขาพี่น้องเพราะว่ามันต้องมีคนดูแลคนดูแลไม่ทั่วถึงคนดูแลดูแลไม่ได้เงินที่จ้างเขาเราก็สูญเปล่า แล้วก็ เราดูแลด้วยมันก็ไม่ไหวอีกพี่น้องโอ้มันหลายอย่างนะครับที่พูดอยู่นี้ไม่ใช่ว่า ไอ้เล่าเรื่องลบๆนะครับอันนี้มันคือความจริงที่ว่าถ้าใครทำแล้วก็คือจะประสบปัญหาเหมือนที่ผมว่านะครับ อันนี้ต้นไม้ปลูกเป็นแถวไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะที่เล่าให้ฟังแล้วมีตั้งต้นมะฮุงต้นมะซีดาต้นมะม่วงแล้ว นะครับตรงนี้นี่ครับ โพนพี่น้องนี่โพนตรงนี้ จะเล่าให้ฟังเป็นเด็กเนี่ย มาให้ดู นี่ก็จะมี โพนตรงนี้พี่น้อง ก็จะมีต้นซ้ำสาเด้เมื่อก่อนก็จะมุมนั้นต้นน้ำสาไง ต้นน้ำสาอยู่ตรงนี้อีกนะครับเนี่ยตรงนี้แล้วก็จะมีต้นหมักซีดาตอนนี้มันก็จะไม่เห็นภาพแล้วคือเล่าเนี่ยมันคือ 30-40 ปีพี่น้องความหลังให้ฟัง นะครับก็ จะมีเล้าไก่เล้าหนึ่งพี่น้องเลี้ยงไก่ สามสายเลือดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเห็ดพี่น้อง เลี้ยงไก่อยู่ประมาณ 200-300 ตัวนะครับ แล้วก็เลี้ยงเห็ดอีกนะครับเพาะเห็ดอีกนะครับก็คือเขาก็จัดมาให้ครบเซตแหละพี่น้อง แบบอย่างที่ว่านั่นแหละพึ่งพาตนเองนะครับอยู่ด้วยตนเองเลี้ยงเองขายเองอะไรประมาณนี้แต่มันก็ไม่ได้สวยหรูนะครับเพราะว่าไก่พี่น้อง 200-300 ตัวก็คิดเบิ่งเอาที่ล่ะ ดีมันไม่กินเสาเฮือนเจ้า <laughs> นะครับมันต้องให้อาหารใช่ไหมพี่น้องต้องมีหัวอาหารสมัยก่อนอาจจะไม่ขนาดนี้นะครับ อาจจะให้ข้าวนี่ไก่ 200-300 ตัวนี่มันก็ไม่ธรรมดาดิ นะครับแล้วมันก็เราเลี้ยงไม่ถึงอีกเป็นไงพี่น้องมันก็จอยไปนำนะครับมันก็จอยไปนำแหละน้ำหนักบ่ได้มันก็ขายบ่ออกแล้วอีกอย่าง <coughs> ชนบทบ้านเราพี่น้อง สมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีการซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ว่าจุดอ่อนนี่แหละของเกษตรบ้านเราเลยตั้งแต่สมัยก่อนมาสมัยนี้เลยคือยังไงพี่น้องการตลาดไม่เก่ง ทำเป็นแต่ไม่เก่งมันก็อยู่ไม่รอดแม่นบ่ล่ะ การเกษตรนี่มันหลายอย่างนะพี่น้องบ่แม่นว่าคุณจะปลูกแล้วคุณจะขายได้เลยอย่างเงี้ยมันก็บ่แม่นนะครับการเกษตรมันต้องเก่งเรื่องทำเก่งเรื่องการตลาดเรื่องอะไรหลายๆอย่างพี่น้อง ต้องเหมือนการลงทุนนั่นแหละนะครับเนาะ นี่มาเล่าความหลังให้พี่น้องฟังมันอาจจะไม่เห็นภาพแล้วนะครับมันอาจจะเป็นอย่างอื่นไป แต่ว่าเราก็อยากเล่าความหลังให้พี่น้อง FC ฟังว่าเนี่ยณครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยเป็นอย่างนั้นมานะครับก็คือโคกหนองนานี่ มันก็เป็น โมเดลใหม่เฉยๆพี่น้องแต่มันก็เป็นเรื่องราวเก่าที่ติดมาจากไร่นาสวนผสมนี่แหละการทำเกษตรเหมือนกันแต่เขาปรับรูปแบบเฉยๆพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องFC ผมเดี๋ยวฟังเบิ้งนี่แหละ ความหลังของตอนเป็นเด็กนะครับก็จะให้เห็นภาพเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเล่าไปกับ FC ผมอาจสิงงนะครับหรือว่ายังไงก็ คอมเมนต์กันมาพี่น้อง นั่นแหละฝั่งโน้นก็ปลูกบักซีดาปลูกบักม่วงเต็มพี่น้องเป็นตาออนซอน นะครับตอนปลูกใหม่ๆนะเป็นตาออนซอนนะครับแต่ พอได้ทำแล้วเป็นตาขี้คร้านพี่น้อง <laughs> มันต้องดูแลนะคิดดูว่าเป็นได้ร้อยต้นเป็นพันๆต้นเนี่ยมันจะดูแลยังไงไหว ดูแลคนเดียวก็ไม่ได้ตอนนั้นพ่อก็ ขับรถด้วยอะไรด้วยนะครับมันก็ต้องจ้างคนเนาะนะครับ มันก็ต้องจ้างคนเบิ่งนำเพิ่นก็เบิ่งก็สิบ่ไหวตอนนั้นผมก็ยัง เด็กนะครับแต่ก็ไม่เด็กมากนะครับยังคือบ่มีความรู้นะพี่น้องก็เหมือนเด็กๆทั่วๆไปนั่นแหละก็ยังชอบสนุกชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มาสนใจนะครับอันนี้ก็เล่าสู่พี่น้องฟังเนาะนะครับเอาพี่น้องเอ้ยนะครับคลิปนี้ผมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ อยากให้พี่น้องดูนะครับว่าการทำเกษตรนี่มันจะคุ้มไหมในการลงทุนนะครับมันไม่ใช่แต่ลงทุนไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จเลยพี่น้องมันต้องลงแรงลงอะไรได้หลายอย่างลงไปด้วยนะครับ นี่แหละ อยากให้เห็นเมื่อก่อนมันก็จะเป็นโพนเป็นอะไรนะ คืออยากย้อนกลับไปให้มัน คืออยากในใจนะพี่น้องเนาะยังไม่จบคลิปดีกว่า <laughs> ในใจเนี่ยคืออยากจะ ดึงความทรงจำเก่าๆเนี่ยให้มันมาแบบเหมือนเดิมนะพี่น้องคือ ผมว่าไอ้มันมีความทรงจำมันก็มีโทนบักหวดขาโพนบักหวายเอ้ยโพนต้นหวายนะพี่น้องนะครับโพน บักพิพวนโพนบักยาง เมื่อก่อนก็มีเห็ดไข่ขึ้นด้วยนะตรงสระนะครับ เป็นโพนเห็ดไข่เลยนะครับ อ้าวพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบไปเท่านี้แหละเนาะนะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ มาติดตามนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ